ลูกคิด สรุปหกหมื่นหรอ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านเลยค่ะ ว้าว วันนี้นะคะเรามากันรอบดึกนะคะเรามาสองรอบเลยรอบแรกเป็นบ้านต่อต่อรอบสองเป็นบ้านฟอบอนะคะเพื่อไม่ให้น้อยหน้าจากกันนะอ่ะมีลายทองมาใหม่เพื่อนๆเห็นแล้วแบบสวยตาแตกใครจะได้ก่อนใครเนี่ยลายลูกคิดทองคำเออเอาลายนี้นะบอกเลยสวย สวยจึ้ง สวยจึ้งมากแม่นะคะ อาเฮียกดคอมเมนต์อะไรสักนิดค่ะ กำลังไล่เรียงให้อยู่แล้วก็โปรแบบแซ่บๆอ่ะเดี๋ยวขอย้ายโปรมาอยู่มุมนี้ก่อนพี่ๆจะได้เห็นชัดๆนะ โอ้โหลายนี้สั่งนานมากและหาคนทำนานมากบอกเลยนะคะหาคนทำนานมากลายเนี้ย ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ใครที่มาแล้วไม่อยากพลาดอยากได้ลายทองใหม่ๆนะคะที่หน้าร้านซอนะคะเรียนเชิญได้เลย นะคะเพราะว่ามาแบบจำนวนจำกัดแบบ วี ไอ พี เท่านั้นแม่เท่านั้นพ่อเออพ่อและแม่เลยอ่ะ นะคะ เดี๋ยวนั่งไล่ก่อนเพราะว่าลายนี้มันสมรหึ่งมากค่ะแม่มากค่ะพ่อ แล้วก็โปรนะที่ซอบอกนะคะโปรนี้ค่ะ ลดพิเศษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุดนะเอ่อสักลดงานกรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุด หนึ่งพัน บาทคือลดให้ทุกท่านเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทไม่มีน้อยไปกว่านี้นะคะ ไม่ต้องจับคูปองไม่ต้องอะไรนะคะสำหรับในช่วงที่ทองแพงแบบนี้ลดให้แล้วเพราะฉะนั้นเอ่อก็เหมือนกับเราช่วยลูกค้าไปใน เขาเรียกว่าช่วยในราคาทองที่มันสูงขนาดนี้นะคะนะโอเคนะ สวัสดีคุณเอกชัยค่ะขอชมกรอบเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษหน่อยโอ้โหอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปหยิบให้ก่อนนะคะเอาชมงานสวยๆไปก่อนนะเดี๋ยวซ้อให้ชมยี่สิบห้าศตวรรษ ขอถึงยี่สิบห้าศตวรรษเลยเดี๋ยวยังไงอาร์คอยช่วย back up หน่อยนะ ยี่สิบห้าศตวรรษ ยี่สิบห้าศตวรรษ อ่ะโอเคอยู่นี่ นะ วันนี้อยู่หลังร้านเช่นกันนะคะอยู่หลังร้านนะเดี๋ยวซอพาไปชมนะคะ อ่ะขยาย ย่อก่อนย่อมานี่ก่อน นะย่อมานี่ก่อน นะคะ เหรียญยี่ห้าศตวรรษ มาเดี๋ยวเราไปชมกันเอาเก็บบางสิ่งบางอย่างลงก่อน นะคะก่อนที่เราจะไปชมกัน นะคะ ยี่ห้าศตวรรษถ้าเอาแบบในรีวิวที่มันปังปังอลังอลังนะคะพี่พี่สั่งทำได้เลยแต่ว่านะตอนนี้ยี่สิบห้าศตวรรษเราจะมีสองซีรีส์เป็นแบบคลาสสิกแล้วก็ยกซุ้มนะคะเดี๋ยวซอขออนุญาตนะ เดี๋ยวพาราอัปเดตวันต่อวันอีกทีนะคะเพราะว่าซอไม่แน่ใจว่าน้องเขาได้รวมหรือไม่รวมหรืออะไรยังไงแล้วก็ราคาตอนนี้ทุกใบนะคะรับส่วนลดเพิ่มนะคะ หนึ่งพัน บาท อันนี้จะเป็นดีไซน์นะคะแบบคลาสสิกค่ะในพาราแบบเริ่มต้นนะคะคลาสสิกคืออะไรคือเน้นเน้นที่ความหนาของแผ่นลายนี้การแกะลายจะเป็นลายแข้งสิงรอบกรอบตามแบบดีไซน์คลาสสิกที่ยอดนิยมกันเลยนะคะด้านข้างแกะลายหลาย step เพื่อให้เป็นความไทยแท้สวยงามกุยผิวสาม step นะและมีเบิ้ลฐานกันฉีกแบบนี้นะคะให้ด้วยสำหรับคนที่อยากได้ยี่สิบห้าศตวรรษในพาราแบบเบาๆนะคะเบาๆเบาสุดต้องเป็นสเปคนี้ สเปคนี้เฮียคำนวณให้หน่อยได้ปะ รวมซี่แล้ว สี่จุดเก้าแปด เอาราคาเต็มยังไม่ต้องลดก่อนนะ ธรรมดาคลาสสิก สองสามหนึ่งเก้าศูนย์ รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะคะรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะคะส่วนใครที่ไม่ไหวราคานี้ออมได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามเดือนค่ะและรับสิทธิ์โปรลด หนึ่งพัน บาทออมครบรับของได้เลยนะคะออมครบรับของได้เลยส่วนใครนะคะที่อยากจะได้วัตถุมงคลเลี่ยมทองที่พร้อมเช่าหน้าร้านออมได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือนค่ะ นี่คือ pattern แรกนะคะเดี๋ยวขอเก็บก่อนต่อไปเป็น pattern ยกซุ้มค่ะ มันมีหลาย pattern มากนะยี่สิบห้าศตวรรษอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าชอบงานแน่นๆเม็ดไข่ปลาแบบรีวิวที่แบบเป๊ะๆเลยนะคะ ลูกค้าสั่งทำได้เลยนะคะกรอบนั้นเป็นคอนเทนต์ดังมากนะคะเพราะว่าลูกค้าจัดเต็มนะคะฝังเพชรแท้อะไรแท้ ทุกสิ่งอย่างกรอบนั้นนะอาร์มโอ้โหคนดูเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นดีไซน์แบบยกซุ้มหัวสิงค่ะ ยกซุ้มหัวสิงนะคะ ปะซุ้มขึ้นมาหัวสิงแบบนี้นะคะยกซุ้มแกะลายแข้งสิงฐานพญานาคแบบนี้ นะคะด้านข้างแกะลายไทยสวยๆแบบนี้ นะคะแล้วก็มีเบิ้ลฐานกันฉี่อย่างนี้เช่นกันนะคะอันนี้ยกซุ้มก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะส่วนใครที่ชอบงานแบบเม็ดไข่ปลารอบกรอบก็สามารถ เอาไข่ปลารอบกรอบได้เลยนะอืม อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ จริงๆมีหลายแบบเดี๋ยวซอให้ดูเป็น pattern ที่อยู่ในถาดนี้ก่อนละกันนะคะยี่สิบห้าศตวรรษรับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาททุกใบ ใครที่ชอบงานแบบอลังอลังเม็ดไข่ปลาใส่หลอดทองใส่อะไรแบบนี้นะคะพี่ๆก็มาจัดพวกสไตล์อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้ก็ได้นะ นะหรือใครชอบแบบฉลุลายแน่นๆอันนี้เป็นกรอบเงินชุบทองฉลุลายราคาถูกมากเฮียกรอบเงินชุบทองเท่าไหร่อ่ะ กรอบเงินเราจัดโปรเหลือเท่าไหร่นะสี่เก้าเก้าหรอ ถ้าเป็นกรอบเงินอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยนะจัดโปรนะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะจัดโปรนะฉลุลายนะเงินแท้ฉลุลายนะคะอย่างนี้นะซอบอกก่อนแต่ว่าถ้าแบบชุบทองด้วยบวกไปอีกเท่าไหร่ บวกไปอีกพันหนึ่งเป็นชุบน้ำชุบไมคอนสองไมนะคะ ก็เป็นห้าเก้าเก้าเก้านะคะคุณจะได้บอกก่อนนะคะงานเงินของที่ร้านจะราคาสูงกว่างานเงินของที่อื่นเพราะอันดับหนึ่งน้ำหนักเงินใช้เยอะกว่าสองเนื้อเงินเป็นเม็ดเงินบริสุทธิ์แท้ เก้าสิบสองจุดห้า จริงๆที่เป็นเม็ดเงินขึ้นใหม่นะคะไม่ใช่เม็ดเศษเงินนะคะสามคืองานซอสจะเลี่ยมเป็นแบบฉลุลายส่วนใครไม่เอาแบบวิจิตรการตาแบบนี้ราคาถูกก็มีค่ะ สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าจะเลี่ยมแล้วแบบพรีเมียมคุณก็ต้องมาเลี่ยมงานแบบอย่างเงี้ยสวยๆอลังอลังอย่างนี้อ่ะซอให้ดูอ่ะ งานเงินอย่างนี้นะคะใครชอบงานแบบพิถีพิถันอลังการงานเงินคุณภาพดีนะคะงานเงินคุณภาพดีอันนี้ชุบทองคำขาวอลังการฉลุลายโอ้ยเลี่ยมทองค่าแรงแพงกว่านี้เยอะนะคะ นะคะ บอกเลยอลังการนี่คือเงินชุบทองไมคอนนะคะแต่ว่าถ้าใครเอาทองล้วนนะคะทองแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะจะเป็นอย่างนี้อลังอลังแน่นๆแต่ว่าใครที่ไม่ได้อินกับความแน่นอะไรขนาดนี้พี่ๆมางานพวกอย่างที่ซอบอกนะเอางานแบบเนี้ย ก็แน่นเหมือนกันแต่ว่าแน่นแบบในระดับที่เป็นทองล้วนไม่ได้แบบว่าอลังการหวานหยดย้อยขนาดนั้นนะคะนะอ่ะซอให้ดูแต่ฉลุลายนะวีคสองวีคนี้คนเลี่ยมเยอะจริงๆเยอะจริงๆค่ะต้องยอมรับ อันนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะหรือหลวงพ่ออื่นที่เป็นสเปคเดียวกันนะคะอันนี้นะจะเป็นยกซุ้มหัวสิงเขี้ยวสิงนะคะแกะลายแข้งสิงแล้วก็ด้านข้างเป็นเม็ดไข่ปลาผสมกับหลอดทองประกบเกลียวคู่เกลียวเนี่ยคือเกลียวหนึ่งเกลียวสองประกบเกลียวคู่แบบนี้นะคะแล้วฐานพญานาคแกะลายลึกและชัดประดับฝังเพชรนะคะ งานมีหลายมีหลายความแน่นนะคะอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแน่นระดับไหนแต่ทุกใบนะคะรับส่วนลดเพิ่มนี่ หนึ่งพัน บาท หน้าร้านมีกรอบแบบพร้อมเปลี่ยนนะคะมากกว่า สี่ร้อย แบบลูกค้าสามารถมาเลือกเปลี่ยนได้ที่หน้าร้านนะคะส่วนใครที่ยังไม่ชอบแบบที่มีหน้าร้านมีแบบที่ตัวเองชอบหรือไม่อยากจะ ได้อะไรแบบง่ายๆชอบอะไรแบบยากๆดีเทลแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะก็สั่งทำได้ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแต่ถ้างานยากมากๆก็อาจจะขอเวลาสัก สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะนะ นะคะทรงสมเด็จมีเยอะมากนะคะมีทุกทรงที่เป็นทรงยอดนิยมเอางี้ดีกว่ามีทุกทรงที่เป็นทรงยอดนิยมนะคะมีทุกทรงที่เป็นทรงยอดนิยมอุ้ย ให้ดูนี่ก่อนอะนะคะ เดี๋ยวขอย่อหน้าจอมานี้อ่ะจะเป็นแบบนี้ นะคะใครอยากดูกรอบไหนอะไรยังไงระหว่างนี้รอบดึกนะคะคุยกับซอทักแชทคุยกับซอได้นะคะเดี๋ยวซอขออนุญาตพามาชมงานดิบที่ซอพาเพื่อนๆไปดูที่โต๊ะช่างเมื่อตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันว่าเฮ้ยเอองานมันเป็นยังไงวะที่เวลาเราออกไปให้ช่างทำขึ้นมา งานดิบๆที่ยังไม่ผ่านการชุบตัวเรือนเป็นยังไงนะคะออกมาเป็นยังไงวันนี้ช่างทำเสร็จทั้งหมดสี่รายการสำหรับการแกะลายและการขึ้นกรอบทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะนี่คืองานดิบนะคะงานดิบนะอันนี้ย่อก่อน งานดิบสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยแล้วงานดิบมันเป็นยังไงสำหรับใครที่ไม่ชอบการขัดผิวของตัวเรือนชอบแบบดิบๆสีด้านๆอย่างนี้ บอกนะไม่ต้องชุบก็ได้เอาดิบๆก็ได้นะคะ งานดิบที่ช่างทำขึ้นมาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะนี่ขนาดงานดิบนะสีทองยังเหลืองขนาดนี้เลยนะคะพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยพอผ่านการชุบแล้วสีมันจะเนี่ยค่ะสีสุกเหลืองสว่างเลยนะคะนะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยอย่างปิดตา ปิดตาจัมโบ้นะคะเนี่ยงานก็จะเป็นสีสุกเลยอลามเลยแหละนะคะงานอลามเลยนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวซอพาไปดูว่าข้อดีของงานขึ้นมือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นยังไง นะคะนี่ค่ะ detail ของเขา เดี๋ยวซอพยายามจะซูมให้พี่ๆได้เห็นอีก อ่ะเห็นนะ ข้อดีของเขานะคะการแกะลายจะมีความลึกและชัดกุยผิวได้หลาย step จะมีการเบิ้ลฐานนะคะกันฉีกแบบนี้เป็นแผ่นกันฉีกนะคะเนี่ยสอง layer หนึ่งและสองนะคะแบบนี้นะ นะคะแล้วก็ detail ของชิ้นงานจะมีความละเอียดเรียบร้อยขึ้นงานตามสเปคที่เป็นงานขึ้นมือนะคะแน่นๆแกะลายชัดๆลึกๆแบบนี้เลย นะคะโอ้โหสวยงามจริงนะคะแผ่นหลังก็ยังเรียบร้อยนะอ่ะอันนี้เป็นชิ้นงานที่เพิ่งขึ้นมาเขาเรียกว่างานดิบสำหรับใครที่ดูตัวอย่างงานเงินนะคะเป็นแบบเลี่ยมนะคะอันนี้คนมาเลี่ยมพร้อมกันเลยเงินกับทองโอ้อะไรจะตรงกันขนาดนี้ลงยาน้ำเงินกับลงยาแดงเจ้าคนเจ้าเดียวกันไหมอาม แหวนหลวงพ่อเอียดเนี่ย คนละเจ้าโอ้โหบังเอิญมาเลี่ยมพร้อมกันเลยเนาะ แหวนเลี่ยมเงินขึ้นมือใหม่กับแหวนเลี่ยมทองขึ้นมือใหม่อันนี้ยังเป็นงานดิบอยู่นะคะยังไม่ผ่านการชุบตัวเรือนนะคะสำหรับแหวนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะสีลงยายังคงเป็นสีเดิมไม่ผ่านการเป่าไฟ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ความคลาสสิกของตัวแหวนไม่ต้องกลัวว่าไปเป่าไฟแล้วสีของแหวนมันจะหายไป เพราะสีเดิมจากวัดมันเป็นสีที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ตัวเรือนเกิดความเสียหายนะ อันนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ลูกค้าก็เลือก pattern มาที่หน้าร้านนะคะ เลือก pattern ที่หน้าร้านก็ทำตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกลายเลือกอะไรได้หมดเลยนะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ อันนี้จะ peak กว่าค่ะ อีกรายการหนึ่งนะคะ peak กว่านะ รายการนี้ขออนุญาตซูมออก รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เดิมทีเนี่ยตรงกลางตรงเนี้ยเป็นแหวนนะคะ พี่ตัดท้องแหวนออก เอาแหวนมาใส่กับตัวแผ่นเงิน เสร็จแล้วเชื่อมติดกันเสร็จ เอามาให้ซอ ใส่ กรอบทองอีกทีหนึ่ง เลี่ยมแบบทองปิดเต็มอย่างนี้เลยนะคะ แกะลายสวยงามคมมากๆ ชัดมากๆสำหรับตัวเส้นนะคะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอเราเก็บรายละเอียดแล้วตรงนี้ก็จะไม่มี นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ ให้รำคาญระคายเคืองผิวนะคะสำหรับคนที่อยากเลี่ยมเลสแล้วชอบงานชัดๆ ลึกๆแบบนี้นะคะ หรือว่างาน create งานสร้างสรรค์ก็ทำได้เดี๋ยวเหมือนลูกค้าจะสั่งไอ้นี่ต่อเลยอะเลี่ยมสายฝังทองนะคะนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนสายฝังทองอีกทีหนึ่งนะคะนะอ่ะโอเค นี่ก็คือลักษณะนะคะของงานเลี่ยมที่ซอบอกสำหรับใครที่อยากจะดูกรอบดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถทักแชทเข้าไปหาน้องๆแอดมินของซอได้เลย เพื่อที่จะประเมินราคาอย่างแรกนะคะที่ลูกค้าต้องทำคือวัดขนาดค่ะ หรือว่าบอกพระว่าเป็นพระของใคร รุ่นอะไร เสร็จแล้ววัดสูง แล้วก็วัดกว้าง ให้น้อง นะคะน้องจะเทียบ ขนาดที่หน้าร้านแล้ว คำนวณราคาให้ ถ้ามีแบบที่แบบพร้อมเปลี่ยนเลย ถ้าเอาประหยัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่แค่หลักพันหรือหมื่นต้นๆ ถ้าเป็นใบใหญ่นะ แต่ถ้าใบเล็กๆก็หลักพัน แต่ว่าถ้าใครชอบเปอร์เซ็นต์ทองสูง ชอบงานขึ้นมือของทางร้านนะคะ ชอบงานสั่งทำขึ้นใหม่ จะเป็นงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องก็จะ add ราคาของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ แล้วก็แจ้งน้ำหนักทองให้ ส่วนใครที่ชอบดีไซน์ที่แปลกแตกต่างยกซุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าก็แจ้งเข้าไปว่าผมชอบแน่นหน่อยเยอะหน่อย เพราะว่าน้องเวลาคำนวณราคาให้น้องจะคำนวณจากราคาที่ถูกที่สุดหรือแบบที่เริ่มต้นที่ทำได้ถูกที่สุดเพื่อให้ลูกค้าพิจารณาในระดับเริ่มต้น step แรกก่อนนะคะนะ ว่าเราชอบ step เนี้ยไหวไหมราคาเนี้ยไหวไหมถ้าคนยังไปต่อได้ชอบ detail ที่แน่นขึ้นก็ให้น้องส่งแบบอื่นๆหรือว่ารายละเอียดอื่นๆของกรอบที่สามารถมาออกแบบ mix and match ได้อย่างเนี้ยอะถ้าซอบอกเงี้ยสมมติบางคนชอบกรอบหลวงพ่อกวยใช่ปะ กรอบหลวงพ่อกวยมันก็มีหลายแบบแบบธรรมดาใช่ปะแต่ว่าสำหรับ pattern เนี้ยซอทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นงานหล่อพิเศษนะคะสำหรับหัวราหูนะคะแบบนี้ มันจะมีความมีมิติขึ้นมาอีกหนาเออชอบ special จัดเต็มมีงบเยอะอ้าวจัดไป แบบเนี้ยได้ความอลังตะการตาเพิ่มขึ้นมานะคะถามว่าเล็กๆเราทำได้ใหญ่ๆเราก็ทำได้เหมือนกันนะคะนะแต่บางคนไม่ชอบสไตล์นี้เลยครับซอโอ้โหมันดูแบบ แบบนี้ผมชอบติดแกรมนะคะติดแกรมคุณก็มาติดแกรมสไตล์นี้หลวงพ่อกลวยนี่อะนะคะเป็นสไตล์จิวเออมาเราก็มีช่างจิวอยู่นะคะจิวยังไงคำว่าจิวคืออะไรจิวคือฝังเพชรนะคะมันจะมีมันมีแบบจิวเวลรี่จ๋ากับจิวแบบ งานแบบกรอบทองแต่ประดับเพชรกรุบกริบนะคะแต่จิวเวลรี่จ๋าจะเป็นแบบนี้ค่ะคำว่าจิวเวลรี่จ๋าคือจะเน้นความหนาของทองแล้วเน้นความเรียบ หรูแต่แน่นน้ำหนักเยอะ นะชอบแน่นๆตลับเยอะๆแล้วติดแกรมด้วยการฝังเพชรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจิวคือจิวเวลรี่งานจิวเวลรี่คือจะเน้นความน้อยแต่ดูมากคำว่าคือมันดูน้อยไม่ได้ทำอะไรให้มันดูแบบเยอะแยะแต่ใช้ทองหนักนะคะนะ มีน้ำหนักทองเท่าไหร่ใส่เข้ามาได้เลยเต็มที่อย่างเงี้ย นะคะอันนี้เขาว่าเรียกว่าสไตล์จิวน้อยแต่ดูมากคือน้อยแต่จ่ายเยอะนะคะดูน้อยแต่ว่ามันดูมีความติดแกรมเนี่ยทองอย่างเงี้ยนะคะจับเข้าไปเนี่ยโอ้รู้เลยหนาปักเลยถ้าเทียบกับงานกรอบแบบปกติหนาปึกปักเลยมากกว่า สองถึงสาม เท่านะคะนะเพราะว่างานจิวมันจะต้องขึ้นงานหนาในการเซาะร่องอะไรอย่างเงี้ยพอมันขึ้นหนาแล้วเวลามันจะเจียมนเจียอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นมิติความ curve ความอะไรอย่างเงี้ยมันต้องขึ้นหนาสุดๆก่อนแล้วค่อยมาตะไบแต่งมันจะเสียเวลามากสำหรับงานจิวคือขึ้นหนามากแล้วมาตะไบแต่งให้มันดูมีความละมุนกลมกล่อมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าสไตล์แบบจิวเวลรี่นะแล้วงานที่เป็นพวกฝังเพชรเนี่ยจะต้องทองหนานิดนึงไม่งั้นเพชรมันอาจจะดีดหลุดได้นะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ใครที่มีงบแบบเบาๆเบาสุดเลยของที่ร้านจะเป็นงานกรอบเงินเบาลองลงมาจะเป็นกรอบทองแปดสิบสำเร็จรูปจากโรงงานและหลังจากนั้นจะเป็นงานขึ้นมือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางร้านนะคะ โปรตอนนี้นะคะโปรเงินนะคะย่อมเยาสุดคือ สามพัน นะคะถ้าชอบแบบฉลุลายจัดแน่นจัดเต็มอย่างนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็งานทองนะคะลดทุกใบ หนึ่งพัน บาทจากงานที่มีขายหน้าร้านเลยหรือใครสั่งทำก็ลด หนึ่งพัน ทุกใบเหมือนกันออมได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามเดือนนะคะนะอ่ะโอเคส่วนใครมีเงินเยอะๆมากๆอยากได้ทองเก้าหกห้าทำเป็นกรอบพระสั่งได้ นะคะอาจจะต้องเพิ่มเงินจากกรอบเก้าสิบอีกประมาณ หมื่นหนึ่งถึง หมื่นห้าพัน แล้วแต่ pattern design ที่เลือกนะคะน้ำหนักทองเพราะว่าเก้าหกห้าต้องเพิ่มทองเยอะขึ้นมาอีกหน่อยในการที่จะทำให้ตัวทองที่มันนิ่มๆเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นคือต้องเพิ่มความหนาของมันนั่นเองนะคะไม่อย่างนั้นทองมันก็อาจจะกรอบมันอาจจะทำไปแล้วอาจจะบุบได้ง่ายถ้าทำไม่หนามากพอนะคะนะต่อไปซอพาไปดูสร้อยคอลายใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะคะวันนี้สัปดาห์นี้เลยนะคะพูดไปเมื่อตอนบ่ายๆแล้วแหละนะคะเพราะว่า บ้านตอตอเขารู้แล้วแต่บ้านบ้านฟ้าไม่รู้รู้หรือยังนะคะอ่ะมาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนนะ เรามาเรามาฉลองลายนี้กันนะคะ ยังไม่มีร้านไหนแน่นอนนะจ๊ะยังไม่มีร้านไหนแน่นอน ลายนี้เรียกว่าลายลูกคิดทองคำ ลูกคิดทองคำค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ของมันต้องมีใช่ปะนะลายนี้นะใครชอบเตรียมตัว ซี เอฟ มีอยู่เท่านี้เลยเพราะว่าสั่งทำนานและลายนี้เดือนครึ่งกว่าจะทำเสร็จมีน้ำหนักสามบาทห้าบาทและสิบบาทน้ำหนักอื่นไม่มียังไม่มีนะคะนะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขากันนะคะเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขากันซอขออนุญาตเอาไซส์สิบบาทให้ดูเลยละกันเพราะว่ามันชิ้นใหญ่หน่อยแล้วมันเห็นของจะได้เห็น detail ชัดๆหน่อยนะคะตัว detail นะคะของสร้อยคอลายนี้นะคะอ่ะซอพาไปดู นะน้ำหนักของลายนี้คือน้ำหนักสิบบาทนะคะสิบบาทนะ ตัวลักษณะห่วงของเขาเนี่ยจะเป็นแท่งทองที่อยู่ในเนี้ยหนึ่งชั้นแล้วมีลูกคิดหรือว่า หรือว่าอะไรคะแล้วอันเนี้ยอันนี้เรียกว่าอะไรนะลืมละ ลูกคิดทองคำลูกคิดอะมาอยู่ในปล้องทองอีกทีหนึ่งซึ่งมันดีดขึ้นดีดลงได้เป็นจริงนะคะนะในแต่ละปล้องจะมีลูกคิดอยู่นะคะสองปล้องนะคะสองปล้องสามปล้องอันนี้แล้วแต่สามเออสามมันกิ้งได้สามเนี่ยสามปล้องนะคะกำลังดีกิ้งไปกิ้งมาแล้วห่วงตรงนี้ก็จะเน้นหนา แล้วก็ถ้าเป็นงานเอ่อสิบบาทเนี่ยหรือว่างานน้ำหนักอื่นๆเนี่ยซอทำมาแบบประดับพระห้อยพระได้จะมีห่วงห้อยพระแบบนี้อยู่นะคะพี่ๆสามารถที่จะเลือกประดับห้อยพระได้ตัวสร้อยมีความแบบเนี่ยค่ะ ยืดหยุ่นได้อย่างนี้เลยใส่กำแบอย่างนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน masterpiece มากมากจะให้เฮียใส่ให้ดูก็เออนะคะ masterpiece มากๆมีคนดูอยู่บ้างไหมเนี่ย ได้ดูบ้างนะมีใครดูอยู่ไหมคะกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยเออไม่ใช่พูดอยู่คนเดียวเด้อ <laughs> love love ทุกคนนะคะ love love ค่ะ เดี๋ยวขอเขียน love ก่อน <laughs> บ้านแดงบ้านฟ้ามีใครติดตามอยู่ไหมคะ มีไหม ตั้งแต่คุณเอกชัยเราเงียบไปเลยฉันกำลังงงอยู่ว่ามันมันดับไปหรือยัง <laughs> นะคะอ่ะนะคะอันนี้นะเป็นงานที่มีความยืดหยุ่นสูงมากและเป็นงานสั่งทำพิเศษนะคะนะ เดี๋ยวซ้อขออนุญาตใส่ให้ดูเลยเพราะว่า หลักสิบหรือหลักหน่วย ปิดทำไมอ่ะ นะคะปิดทำไมอ่ะนะคะเดี๋ยวซ้อเส้นนี้ยาวสามสิบนิ้วไทยประดับพระน้ำหนักสิบบาทประดับพระได้ห้าองค์นะคะประดับพระได้ห้าองค์ เปิดตลอดสี่อาร์ม
อะไรมันหลุดหรือเปล่าวะ
หลุดเหรอ อ้าว หลุดไหมคะไม่หลุดนะเพราะว่าอันนี้ยังเขียนพิมพ์ได้อยู่ แต่ไม่มีใครทักเลยหลุดไหมเนี่ย เอาเครื่องแดงมา นี่ค่ะ
หลุดนะ ไม่ได้ขึ้นไลน์นะ
ฮะ
หลุดนะ
พูดคนเดียวตลอดเลยเหรอ <laughs> เอามานี่เอามาถือมานี่เอามาดู
ไม่มี
เอาเครื่องแดงมาดูฉันไม่เอาเครื่องเธอฉันเอาเครื่องแดง
เข้าไม่เข้าเลยเหลือแค่เก้าเองเหรอ
หลุดไหมคะหลุดไหมคะ ถ้าหลุดแสดงว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ work แล้ว แต่เพื่อนๆค่ะมีใครดูไลฟ์อยู่ไหมคะ ไลฟ์ยังติดอยู่ไหมเนาะ
สี่ หมดแล้ว
ฉันถึงบอกให้เธอดูตลอดอาม หลุดตั้งแต่สามวินาทีสามสามนาทีแรกเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นไงหลุดตั้งแต่สามนาทีแรกอาม